ยังบ่ได้ลงเบิ่งเท่าไดลุง สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนสบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ย อ่าที่เขา ปล่อยงัวปล่อยควายลงท่งลงท่าหากินหญ้ากินยูพี่น้องเอ้ย อ่าเธอน้องยาย่า จะมาอ้วนแท้นี่ อ่าเธอ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องตะเวนยังบ่ทันขึ้นซ้ำเนี่ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตั้งกล้องไว้ซะก่อน ปล่อย งัวปล่อยควายก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สายยะยะ ฮะ คืออ้วนแท้นี่นะฮะ อาโธ่คุณ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตั้งกล้องไว้ซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ไปปล่อยควายก่อน อึบ โถยะยะน้อย ทำมาของมาลักเด้อ มา ของมาลักของมาลัก ไป บางมื้อก็มาบางมื้อก็บ่มาดอกพี่น้องเอ้ย ควายสองตัว โอ้ของผู้ใดนะ สามสี่ตัว ควายผู้ใดเด้อันนี้เนาะ เจ้าว่าควายเขาเจ้าหาเนาะบ่จัก บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย ปล่อยงัวปล่อยควายก่อน เฮ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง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  ป้าเธออยากไปกิน หญ้าแหละ เบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกเบิ่ง ปล่อยงัวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องไว้ก่อน เอาปล่อยคาเสือกพี่น้องอันนี้ เพราะว่าเพิ่นแหจับบ่ได้ ถ้าเราบ่ปล่อยคาเสือกครับ จับยากผูกย่ำแรงนะจับยาก ตัวได้จับง่ายเขาก็ปล่อยเขา น่าน่าน่าอย่าไปส้นหมูติละลูก เบิ่ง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  เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตัวได้จับง่ายก็สิปล่อยคา อันนี้ เอาพี่น้องเนาะเบิ่ง ปล่อยคาเสือกตัวได้จับง่ายก็ปล่อยเข้า อยู่เด้ออยู่เด้ออยู่เด้อ โอ้ยห้องหาแม่แหละงวดตัวนะ โอ้โอ้โอ้อยู่ แม่เพิ่นนะเขาแก่มาไว้อยู่คอกเฟืองพี่น้องเอ้ยเนาะ วานนี่ ส่วนอ่าทีมงาน เอ้ยไอ้น้องเฮือนไก่นะพี่น้องเอ้ยมาซอยหามขึ้นรถ เพิ่นก็มาหามขึ้นซอย มันห้องหาแม่มันนะฮะ ช่วงนี้ก็งัวควายบ้านเฮาพี่น้องเป็นโรคเนาะ เป็นโรคเป็นไข้พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ จักสิเฮ็ดจังได โอ้ลูกเพิ่นจะเข้าไปหาแม่ได้ฮะ โอ้โหโอ้หมดกัดหมดกัด ตาลิโตนพี่น้องเอ้ยเด้น้องลูกก็ยังน้อยๆนึง ห้องหาแม่แบ้แบ้อยู่ ใช่ เคยกินเฟืองเด้พี่น้องเอ้ย เอาเฟืองออกมาให้กินเนี่ย เคยกินเฟืองแล้วมาถ่ากินแล้วเนี่ย เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ้งงัวตัวนาก้อนพี่น้องเนาะ ใส่รถไถแกมาเมื่อวานเนี่ยครับ ทีมงานกับเอื้อยไอ้น้อง จักเป็นยังไงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเมื่อวานนี่ยังบ่ทันได้ตายได้ เบิ่งอัดก่อน งัวซุมนี้จะเข้าไปหา เมื่อวานนี่ยังบ่ทันตายวานนี่ น่าสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ท้องเบ่งอึ้งลึงอยู่โอ้ โห เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ สุดแต่สีซอยพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดเบิดทุกวิธีทาง แต่ก็ซอยบ่ได้ ท้ายน้องก็ จากไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะตายแล้ว สิหาพื้นใช่เด้บัดที่นี่พี่น้องเอ้ย คันสิขุดก็ คือสิเลิกพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าสิขุดนี่ก็ได้ ยันบ่ไหว ดินยามนี้มันดินแข็ง แต่ว่าคันขุดก็ขุดตื้นก็บ่ได้อีกเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะต้องได้ขุดเลิก บนฝังก็ได้ หรือว่าสิเอาพื้นลักหัวนี่บ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราสิเอาเฟืองเอาให้ซุ่มน่ะก็กินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่รู้รอกินอยู่นะ เอาเฟืองเอาให้ซะก่อน นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาให้ เอาออกไปให้เพื่อนกินแล้ว ฮุบใส่แยงดึงออกพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้เพื่อนกิน เฮ้ยพี่น้องเอ้ย เอาจังไหนดีเด้ทีนี้ เบิ่งเบิ่งไปเบิ่ง กอง ไม้นี่ซะก่อน อันนี้เขาว่าเสียมาเฮ็ดลักหัวว่ะ แก่มาแต่ หน้าปะนุ่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่แรกนะครับ ปีก่อนก้อนนะเนาะปีเขาเฮ็ดหัวนะครับ จ้างเพิ่นพาก็เลยอัน มันยังเหลือแล้วมาไว้หน้าปะนุ่ยอันนี้นะ แล้วก็เลยออกไปแก้เอาวาง ช่วงหัวปีเห็นพี่น้องเนาะ ลักได้บ่งามก็สิได้เอา มาเฮ็ดฟืนเผางัวนี่แหละนี่ เดี๋ยวลักขดๆเข็ดๆเนี่ย แบบว่าปลายยังมันน่ะนะพี่น้องเนาะตัวต้นตัวปลายตัวงามันน่ะตัวใดบ่งามเขาก็เลยตัดไว้ เขาบ่ได้ตัดเฮ็ดอันฟืนลงเตาตัดไว้เฮ็ดลักหัวว่ะ เลยมากองไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าตายแล้วหัวก็ได้ เมื่อวานนี่พูดแล้วผู้ไปแก่เอามาแต่พูนพี่น้องเอ้ย โอ้ทางทิศตะเวนออกพูดแล้วพู พุ่นเด้ต้นไม้พุ่น อยู่โน่นพุ่นแหล้วพี่น้องเนาะ ลัดทงหน้ามาว่านเนี่ย แก่ลัดทงหน้ามาเลยผู้อยู่หมองเชิงตะเว้นนั่นแหละพี่น้องเนาะต้นไม้ต้นนั้นแหละนะ อยู่กระเทิงสุดผู้ แกลัดทงหน้ามาว่านเนี่ยมาเขาอ้อมมาทางไป บริไทยคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งชมทำพี่น้องไว้เนาะบ่มีผู้ขับรถ บ่มีผู้ขับรถไทย เขาก็เลยขับเอง อ่าซุ่มเพิ่นผู้มาซอยก็ให้เพิ่น จับเพิ่นหามซอยกับพ่อแล้วพี่น้องเนาะเขาก็เป็นผู้ขับเองรถไถก็ได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยจักแม่นโลกอิหยังเลย แต่เห็นเขาเจ้าลงในเฟซน่ะก็ หลายเด้ ทั้งเหนือทั้งใดก็ได้เนาะ ทั้งใต้ทั้งอันน่ะก็เห็นเพิ่นฮอดบ่กินฮอดเนื้องัวว่าซั่น แถวบ้านเฮาก็เพิ่นก็ประกาศงดแล้วพี่น้องช่วงนี้ มันโรคระบาดโพด ถ้าเป็นการเป็นงานขึ้นมาก็ถือว่าบ่ได้เอาเนื้องัวเนื้อนี่แหละเนาะ มีแต่เอาเนื้อแนวอื่นพี่น้องเอ้ย มันหายแห้ง อืม ขี่ออก ขี่สัตว์ออกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ผู้ละเฮาก็สิขึ้นเอารถไถผู้ละมาขนเอาฟืนมาแต่เทิงแน่พี่น้องเนาะลักหัวเก่าเฮา มาพี่น้องมา
เออทางบ้านน้อยเฮาเด้อเนาะทางเราที่นั่นได้ยินอยู่บ่เนาะบอกต่อๆกันไปเด้อเนาะ เออเป็นยังที่ถามมาแต่คนเอาที่นั่นจะเก้าคนก็โทรมาบอกเนาะว่าได้ยินอยู่บ่ได้ยินเนาะเอ้าบ่ว่ากัน เนาะเออก็ถือว่ากินข้าวกินน้ำแล้วนัดหมายกันอยู่ที่วัด
แข็งแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่าก็ถือว่า ให้พ่อแม่พี่น้องเฮา เออรับรู้นั่นนั่นเนาะ อ่าจะได้เลยมอบให้ทั้งอ่าเพลงเพิ่นเนาะ เออฟังเพลงค่ะก็เลยที่ขอขอบใจสำนีเนาะสำหรับการเล่าเนาะ
เบิ่งเด้อผู้ซอยนี่ สิมาถาปั่นเอาสิ้นเด้อนี่ โอ้ เสียดายพี่น้องเอ้ยเนาะ งัวแม่เฒ่าแม่รักแม่แรงแม่คอก ส่วนหลายเฮาสิเอิ้นว่าอีเฒ่าเพราะพอมันเฒ่ามันเป็น งัวแม่ใหญ่กว่าหมู่เด้ในคอกเนี่ย ส่วนหลายเฮาสิเอิ้นว่าอีเฒ่า เอิ้นชื่อมันนะ ขึ้นเอารถไถก่อนพี่น้องเนาะ รถไถแล้วก็สิขนฟืนมาแต่เทิงพุ่นละ ลักหัวลักห้าวเก่า ไม่ตอกมาใส่ เผาแล้วพี่น้องเอ้ย คือสิ ง่ายแน่พี่น้องเนาะ ฟืนหยังก็สิเอาไม้ลักหัวลักห้าวนี่แหละเติม เฮ้ยนอนอนอพี่น้องเอ้ย เสียดายพี่น้องเนาะ ว่าเป็นโตเพื่อสีได้เพื่อสีใหญ่ แถมเป็นแม่ใหญ่แม่รักแม่แรงอีก อ่ะกินกิน กินยังไป หาเลาะกินหญ้า หรือว่ากินหมักกระโดนนี่บ่พี่น้องเนาะ เพิ่นเพิ่นนอกกับนอกใต้ ใต้ต้นกระโดนเลย ห่างจากเงากระโดนไปประมาณสี่ห้าเมตรนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ลูกเพิ่นตัวสีดำๆนี่แหละนี่ ตากระบาบ ห้องหาแม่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 เนี่ย มันก็ได้ปีหนึ่งพี่น้องเนาะมันกอดไปแล้วเนี่ย แต่ว่างัวหมากกระโดนบ้านเฮามันตัวน้อยพี่น้องเอ้ย ตัวบ่ค่อยใหญ่ นี่ก็ตัวน้อยๆยามนี่บ่มีหญ้าบ่มียูจ้อยแล้วไปพี่น้องไปบ่หลายใหญ่กันห่าง อยู่อยู่อยู่ เป็นน้ำมันห่อนนี่บ่จังเนาะพี่น้องเนาะ อากาศห่อนจัด อากาศห่อนจัดแล้วมันสิเฮ็ดให้อัน ข้างในมันนะมันออกห่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเฮ็ดให้งัวนอก เป็นท้องอืดท้องยึงแล้วบัดนี้ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปเบิดสกุสุคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้พอมินี่กะสีขอโตไป หาฟืนหาหยังมา เผาหัวถิ่มก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ